ถ่ายไว้ได้บ่ได้ตัดจักเที่ยอยู่
โอเค เลิกแล้วเมื่อแล้วพี่น้องครับ สุดท้ายท้ายสุดวันนี้ของฤดูกาลปี
เออเนี่ยเออ แม่นค่ะ
6263 นะครับเดี๋ยวก็ได้เริ่มต้นปี
ใช่
6364 ต่อ
แม่นแต่ว่าอ้ายบ่ได้อยู่กะ
นะครับ จารย์หลอยอาจสิ ได้ไปเล่าวช่วงไหนบ่ทันฮู้นะครับ เพราะว่ารอด่านเปิดนะจ๊ะ
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้อาจจะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
แต่ถ้าเกิดมาได้ก็คือได้อืม
น่าจะนะ
ได้เราไม่ว่ากัน
อาจจะมาได้ก็คือมาเนาะเอาเจอจังพอกัน
ดีค่ะ
นะครับบ่แน่วันที่เท่าไหร่ก็ วันที่เท่าไหร่นะวันที่
เจ็บ
17 17เนาะไปตะวันแดงนั่นสิได้ไปเยือนถิ่นเก่าแล้วนะครับพี่น้อง
ตะวันแดง
<laughs> ออกมากันยังสิได้กลับไปอีกอยู่
จักปีแล้วบ่รู้อ้าย
อยู่ตะวันแดงใช่ไหม
ใช่ตะวันแดงใน
อยู่ตะวันแดงตอนนั้นพี่อยู่2 ปีแล้วก็ออกมานี่ประมาณ3 ปีแล้วจะ4 ปีแล้ว
แต่สมัยแต่ก่อนเขาไปเที่ยวกันไปพ้ออ้ายค่ะ
นั่นไง เห็นไหม
ไปพ้ออ้ายหลอยตลอด
ความ เก่าความหลัง
หมายถึงว่าไปนี่คือกับแบบก็รู้จักกันเบิดแล้วเนาะบ่ว่าจะเป็นนักร้องหรือว่าแดนเซอร์อิหยังจั่งซี้แหมค่ะแม่น
จ้า แมน แดนเซอร์นักดนตรีเนาะ ซุ่มอยู่ก็อยู่ซุ่มตายก็ตายก็มี <laughs> ตายก่อนนะ
ตอนนี้ก็ เอออีหลีอ้ายอันที่ไปจ้างอันมินิอันประถมมาแล้วบัดนี้
อ่า
บัดพอสิฮอดมื้อมาเสียก่อน
อ๋อไอ
อ้ายอิหยังก็
ผู้จัดการ
เออใช่
มันเป็นผู้จัดการแล้วเป็นเพื่อนกันนี่แหละ
แม่นแม่นค่ะ
คุณแฟรงค์ นะครับ
แม่น
แต่ว่าก็
ตอนนี้ก็หลายๆอย่างคือน้องน้องชายก็ไป
เป็นเพื่อนรักกันกับจารย์หลอยนี่แหละ ใช่แล้ว
ซอยนำเรื่อย
น้องอาร์ตก็เคยไปเป่า
ใช่
นะ
ที่แรกว่าสิมาอั่นมาเฮ็ดงานอยู่นำโรงเหล้านำตะวันแดงนี่ล่ะบัดนี้
ไปก่อนเดี๋ยวก่อน อืม
ก็เลยว่า พ้อทุนมันก็เลยว่าไปมาซอยก่อนนั่นคำผุนก็
อ๋อปีนี้แมันบ่
งานหลายแม่นก็เลยได้ไปพู้นแล้ว
อ๋อ ไปอยู่กับน้องเจมส์ไปอยู่น้องเจมส์
แม่น
น้องเจมส์ก็ออกจากตะวันแดงนะ
บ่ยาก แม่นแม่นค่ะ
ออกพร้อมกันออกพร้อมกัน
อืม
พี่
นี่
โอเค
เจมส์
ออกพร้อมกัน
โอเคมันวะอ๋อออกพร้อมกัน
กับอ้ายกับพี่เจมส์อ๋อ
อันนี้
เจ็บอยู่บุรีรัมย์ร่วมกัน
อันนี้ออกพร้อมกัน
อ๋อของอ้ายอยู่บุรีรัมย์ติ
ออกพร้อมกันก็เจม
อันนี้ตะวันแดงสาขาบุรีรัมย์
ปีนั้นที่อั่นไปอ้ายอยู่บ่แต่ว่า
อยู่
ประถมเด้
อยู่
ยังอยู่อยู่เนาะค่ะอืม
อืม
ตอนนั้นก็ยังไปหาอยู่ปฐมนี่กับเบน
แสดง อันนี้ประจำอยู่
อันนี้คือเฮ็ดรวมงานกับเบนอยู่อาสยามเลย
อ๋อ ที่ว่าเป็นอัน
บุรีรัมย์
เราก็ต้น
ออกซิงเกิลนำกันนั่นบ่ค่ะอืม
อืม ตอนนั้นเจมส์ออกมหาชนเนาะ ซื้อเพียงหยังก็มหาลัยหยังพวกนั้นนะ
เนี่ยก็
มหาชน
เกม
อืม
ยังว่าเพลงเกมไหม
เอ้า
เพลงเกมคือยังวะ
13 13หมายถึงอันไปซ้อมนะบ่ครับ เข้าบ้านพักนะบ่อาจจะแวะไปครับผม
พอไป
ไปจะได้กับบ่ถิ่มบ่ปากันดอกก็คือเก่านั่นล่ะ
แม่นแม่นค่ะ
ถึงจะไม่ได้อยู่แต่ก็ไปเหมือนเดิม แม่นครับผมครับ
มาพี่พี่รู้ว่าอยู่ในไห้นี่เนาะพี่
เออ มันยังไงด้วย โอ้เว้ย
มาพี่ก้อนห่วย
อ๋อคือซ้ำซ่าซ้ำซ่าถาด้านเปิดอ้าย
จ้า
แม่นค่ะ
กสิวางซั่นล่ะ
แม่นแม่น
ครับครับครับพระเอกการใช่ครับ ครับพระเอกครับพระเอกครับผมพระเอกการใช่ครับ
ไปกัน
ครับโอ้ครับผม
คนละคนค่ะ คน คนละคน
คนละคนคนละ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 คน
แม่นหนูบ่ได้ไล่เลย
อาจจะอยู่เล่นนำกันอยู่นี่ล่ะไปๆมาอยู่น่ะพอดีว่าอ้ายว่าช่วงว่างๆอ้ายสิว่าสิไปเฮ็ด cover เพลง กับทีมงาน หมู่พวกกันนี่ล่ะอาจารย์อ๊อดวงเพไท
อืม
เนี่ย ที่เพิ่นเฮ็ด cover ให้พี่หยังก่อนที่เลาดังไปเมื่อกี้พี่หรือน้องบ่รู้นะ
ผู้ใด
เอาว่าเราดังเติบได้เพลงนั้นน่ะเรา cover ไปอันจิโกอกหักอิหยังน่ะจิโกขี้คร้านน่ะ
อ๋อ ไอ้ของ
ไม่ใช่ไหมอะ
เออของใช่ไหม
อ่า ของใหม่พัชรีอะไรนั่นน่ะที่ทำกันไปแล้วนั่นน่ะ
แฝดแฝด
แฝดเลยเหรออ๋อ
แฝดเอื้อยแฝด
โยแฝดเถอะ
อืม
เอื้อย
โยว่าแฝดเราก็หน้าตาดีกว่าเจ้า ยองน้องยองน้อง
เอก
ยองน้องยองน้อง
เอก เอกอย่ามาว่าน้องฉันแบบนี้นะเอก
ไม่ใช่ อัน
<laughs>
โอ๊ยจะเป็นข่อยเงินคักหลาย
นี่ละชวนกันเฮ็ดสิพากันเฮ็ดสิพากันเฮ็ด
ส่วนอ๋อค่ะ
ว่างๆก็
เราก็มาเฮ็ดวงลำซิ่งแล้วไงเราก็ไปทางอัน
ผู้ใด
เอื้อยข่อย
อ๋อ
แม่นไปทาง
ใหม่พัช
พี่
วง
รี
ไม่จะเริ่มพูดละนะแหม่
โอ้ยใหม่เจริญบุรีบ้าเลย
งานหลายงานเริ่ม
เอาคนละคนวะ
แพ้ใจ
งานหลายงานแบบเข้ามาเรื่อยๆเราก็ได้ตามร้านตามวงก็ไปได้
อืม พอดีมาขึ้นไอ้คุยกับอาจารย์ออด ว่าว่างๆกูจักขอสิเฮ็ด
อืม
เอา
หยังข่
โอ้ดี
คุยกันดีกว่า
อยอยากเฮ็ด cover เพลงแหมอาจารย์ซั่นดอกว่ามาเลยอาจารย์มาเลยมาเฮ็ดนำกันเลยว่าซั่นว่าเราว่า
ดีดีกว่าอยู่เฉยๆค่ะพี่
ข่อยก็ บอกง่ายคืออยากมี เพลง cover เล่นๆไปแล้วก็ พากันเฮ็ดเป็นวิดีโอเป็นจะเอาไปลงคลิปลงหยังซี้แหม
แม่น คันห่าเลือกถูกเพลงคือจั่งเจ้าของก็ได้เดะ
เอาก็ธรรมดากำลังหาเพลงกัน
แม่น
มันอาจจะดังกว่าศิลปินตัวเฉพาะกันเลยเนาะ
อยู่ตอนนี้ แม่น
จริง
เอาเพลงเก่าจนคนลืมหมดแล้วนะเอากลับขึ้นมาร้องใหม่ความคิดผมนะแล้วก็เอาเป็นวงเพทายเป็น
ใช่ค่ะใช่
backup ไปเลย
คันสิเว้าคือจั่งแม่ใหญ่ใหม่นี่โอ๊ยอันกระท่อมทำใจนี่
อืม
ร้องตลอด
อืม
แดงจิตรกรเลาร้องอีกโอ๊ยร้องบ่เซา
เรามัก เรามักเนาะ
กับเพลงนี่
อืม
ร้องบ่เซาคือ
อืม
เราพอได้ยินแล้ว cover บ่แปลกเลยว่าเป็นหยังคือดังเพราะทำออกมาดีเพราะว่าเป็นเพลงที่ตัวเองชอบอยู่แล้ว
นั่นแหละ อืม ใช่
อืม
เหมือนจิโกอกหักนี่ที่อาจารย์อ๊อดและทีมงานวงเพทายทำเนี่ยก็ ดีนะ
ดีค่ะ
ดีๆของแกอยู่
พอมาเฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดหยังหลายแค่ลากกระเป๋ายางซื่อ
เออ เออแต่ว่ามาดเราให้เนาะ
จนได้ไปซื้อลำโพง
เออมาดเราได้
จนได้ไปซื้อลำโพงอันเป็นของเจ้าของไปทาย่างออกไป
ใช่แล้ว
เขาเจ้าของเลย
นำร้านใช่ค่ะไม่คือเหมือนเวลารับงานนอกอะก็ต้องแบบคือเป็นลุกนั้นแล้วไง
อา ใช่ อาๆ
ก็จะลากเพลงนี้ขึ้นมา
มาดเราได้มาดเราได้
ลากขึ้นเวทีเลยมัน
แม่น
กางเกงก็เป็นขาม้าจังซี้แหมเกกางเกงขาม้านะ
แม่น
เออ
อันชุดกับชุดเขาเนี่ย
เออ แจ๋ว
บ่ได้ซื้อเองอะ
ผู้ใดซื้อให้
สุดผู้ใด
ชุดอันพี่หมิวอันทีมงานมาถ่าย MV ค่อยเป็นมัน
อ๋อไอ้สุดไอ้หมิว
ใช่ครับ
ไอ้หมิวก็อยู่วงเพทายเก่าแม่นบ่
แม่นครับ
จำได้อยู่
อาก็บอกว่าเออเพิ่นเป็นนักร้องมาก่อนทั้งสองคนโอ้
แต่หมิวมันจำอ้ายบ่ได้ซื่อมื้อไปถ่ายมิวสิก
เจ้าบ่น่าทรงจำ
บ่น่าทรงจำ
บ่แต่ก็โลกกลมเนาะอ้ายเนาะเอาไปเอามาก็แบบเป็นเครือข่ายเดียวกันเบิด
อาๆแม่น อนาคตเราก็ได้ร่วมงานกันอีกคือเก่าไม่ใช่แค่วันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้อาจจะต่อๆไป
ใช่
นะครับสายเลือดศิลปินเนาะ
ช่วยเหลือกันไป
สายเลือดศิลปิน
อันนี้คันแม่นบ่ได้อยู่คันแม่นอิหยังก็แชร์ได้บ่ได้
นักแสดง จ้าโอเคนะขอบคุณมากไปๆน้องเขาถ่าโดน
ไปเลยค่ะ
ถ้ามี cover หนังโป๊เด้อเอิ้นผมไป
ขอบคุณมาก
cover นะครับเด้อ
โอ้ยห่ามึงเอ้ยอะไรก็ดี
ใหญ่กับขอนแก่นค่ะ
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับน้องแอนเดินทางปลอดภัย
มื้อแลงไปอยู่
อ้ายก็สิไล่ดากไว้นี่ละ
ตับ อยู่ไสคะสารสุริโอ้อยู่สุรินทร์ เอ๊ะอยู่อำเภอใดคะ
รัตนบุรีรัมย์โอ้รัตนบุรี
รัตนบุรี ไปเดี๋ยวอ้ายก็นำก้นไปเข้าขอนแก่นเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคเจอกันเดี๋ยวพี่เข้าบ้านต้น
ได้ค่ะ
ไปเดินทางปลอดภัยโว้มาตีแห้งซะเนาะมาเนาะ
ตีแห้งแท้
เดินทางปลอดภัยนะครับนี่ครับบรรยากาศ หลังเวทีตอนนี้นะครับ เสร็จสิ้นฤดูกาล63 62 63นะครับจะเริ่มต้นใหม่นะครับของฤดูกาล64ก็น่าจะเป็น นะครับเข้าบ้านพัก นะครับเข้าซ้อมวันที่13นะครับนะเริ่มเข้าซ้อมกันแล้วนะครับพี่น้องเริ่มต้นฤดูใหม่ นะครับเอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวจารย์หลอยสิขออนุญาต พาพี่น้องเบิ่งสักครู่หนึงแล้วก็สิเก็บของเด้อบัดนี้เด้อ โอเค นี่นะครับ เวทีกำลังเก็บนะครับตอนนี้นะครับ เห็นบรรยากาศพี่น้องก็ยามมื้อเช้า นะครับแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ กับการ นะครับ งานส่งท้ายของฤดูกาลนี้นะครับพี่น้อง นะเห็นภาพบรรยากาศแล้วโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศแบบนี้ จะได้เจออีกเมื่อไหร่ นะครับผมพี่น้องครับ กับบรรยากาศ ที่เห็นแล้วน่าประทับใจนะครับพี่น้องครับ ทีมงานเราก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ทุกฝ่ายทุกแผนกนะครับกำลังเก็บรื้อของ นะครับ พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้าน นะครับพักผ่อนแล้วกะ สิได้นัดกันร่วมตัวกันมา เข้าซ้อม นะครับสำหรับทีมงานฝ่ายบันเทิงหมอลำนักแสดง นะครับว่าสิเป็นแดนเซอร์นะครับก็คือนัดกันวันที่13นะครับ ส่วนทีมงานคอนวอย ทีมงานประดับทีมงานฉากทีมงานต่างๆก็ มื้อเปิดวงนะครับใกล้ๆเปิดวงเพิ่นอาจสิร่วมตัวกันนะครับนี่คือ สิ่งที่ นะครับหมุนเวียน อยู่นะครับทุกๆปีก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับผมนะ โอเคพี่น้องเอ้ยนะครับ จะได้กะคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อถึงจารย์หลอยคัน จารย์หลอยบ่ได้อยู่นะครับพี่น้องก็ ยังติดตามกันคือเก่านะครับสำหรับ หลอยพาเลาะพากินอ้าวนึกว่าใครน้องป๊อปนี่เอง ครับกลับขอนแก่นพี่จะเข้าขอนแก่น
ขอนแก่น เอาตามกัน
เอ้าโอ้บักไก่ตัวเนี่ย
เอาไผนี่
เจอกันที่นั่นหน่อยเจอกันที่นั่นหน่อยดีไหม
อ่ะเอา
โจนบักไก่
เจอกันที่ไหน
ลงรอบมิตรภาพ
ได้เลยได้เลยไปเจอ
แล้ว
เย็นนี้เจอกันลงรอบมิตรภาพครับ
สักที่ไปเจอสักที่ นัดไปเพราะช่วงนี้เราว่างแล้ว
แจ๋วเลย
เนาะ
แล้วแก้วแก้ว
พี่จะทำ cover เพลงกับทีมอาจารย์น็อตอยู่คุยกันเมื่อคืนเนี่ย
โอ้
อ๋อดีดีดีครับ
นะวงเพทายเนี่ย พี่ว่า จะถามเราอยู่ว่าถ้าเกิดเรา มันต้องได้ถ่ายนะเนาะถ้าทำ cover เพลงมันต้องถ่ายเป็นวง band เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อื ม เดี๋ยวคุยกันครับ
เข้า
นะ
เดี๋ยว
ห้องน้ำ
โอเค
คุยกันครับ
ก่อนก็ได้
ฮะ
ใช่เข้าห้องน้ำก่อน
ปวดขี้มาเอา
บ่ ถ่ายแหมสิถ่ายบ่บ่
เอาตี เจอแล้วนวดปวดขี้
โอ้ลืมตั้งกี่พี่เลยเห็นว่าไหนจดลงข้างเนี่ยอ๋อ
ตายแล้วปวดขี้แล้ว
บ่ข้อยได้ยินว่าเราก็ต้องถ่ายนะว่าซั่นเจ้าก็ไปเข้าห้องน้ำไปซั่นดอก
อ๋อหมายถึงถ่ายกล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายนั่นถ่ายนี่ว่ามันถ่ายขี้
โอ้ โอ้ขอโทษครับ ขอโทษครับผมปึก
ไก่บักโจน เว้ยโจนบักไก่
ไก่บักโจร
ปั๊บไปไหนต่อ
ก็ชอบบันแทงครับ
เข้าบันแพงเนาะโอเค
ตอนเย็นเจอกันตอนเย็นจะ
ได้
ฉลองคนอกหักหน่อย
ได้เลยพี่จะเข้า แวะไปหาเพื่อน เหมือนเดิม ที่เราไปถ่าย
อ๋อ
มิวสิกกัน
พี่เอพี่เอพี่เอใช่ไหม
นั่นก็คือเต็นท์รถบุญรถคาร์เซ็นเตอร์นั่นแหละ เอาโอเคเดินทางไล่ๆกันไปนี่แหละ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้น้องแอนออกเดินทางแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อจอยเอ้ยจอย
จ้า ไปอยู่ผู้เดียวให้ชิน
จอย อยู่ผู้เดียวให้ชิน
ไป
ใช่
ไปใส่ก็ไปผู้เดียวเฮ็ดหยังก็เฮ็ดผู้เดียวกินข้าวก็กินผู้เดียว
ไป
<laughs> เอาโอเคครับน้องป๊อปซ่าแล้วก็ น้องแม็กกี้นะครับผมเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเอาละซ้ำนี่ละเนาะนะครับ นะคลิปก็ยังเสียต่อไปพี่น้องเอ้ยยังไงก็ติดตามคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด้อนะครับ จานร้อยกับสิบบ่ เปลี่ยนซื้อดอกครับสำหรับช่องก็จะเป็นหลอยพาเลาะพาเขียนพาเที่ยวคือเก่านี่แหละนะครับ ถึงสิไปอยู่ไสก็ใส่ช่องนี้คือเก่าพี่น้องนะครับเอา โอเค เมื่อนี้ ขออนุญาตบาดครับพี่น้องครับสิได้ออกเดินทางคือกันนะครับหนาวตั้งในล่างอยู่พี่น้องเลยนะครับ วันนี้ล่ำสอดแจ้งนะครับเอาพ้อกันไหมคลิปหน้านะครับผมกับฤดูกาลหน้าฝากสาวน้อยเป็นวันแพงอีกคือกันนะครับพี่น้องครับทีมงาน ที่ฮักแพงแบ่งปันกันนะครับอบอุ่นนะครับบ้านหลังนี้อบอุ่นนะครับพี่น้องครับเอาฝากเลยพี่น้องเด้อนะครับอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับลำลำรวยๆครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับแฟนคลับ FC ร้อยพาเลาะพากินพาเที่ยวนะครับกดติดตามมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคันไปหอดฟังเล่านะครับเมื่อใดได้ไปนะครับจะเราก็เสียคลิปดีๆนะครับให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเกี่ยวกับวงที่จารย์ร้อยจะไปนะครับนั่นก็คือวงของคุณลุง วงหนุ่มแสงเดือนนะครับเอาพ้อกันสป.ลาวพี่น้องครับ คันได้ไปง่ายนะครับคันบ่ได้ไปง่ายก็เลาะอยู่น้ำมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับขอบคุณหลายๆครับ